กันที่จังหวัดน่านกันบ้างค่ะทางด้านของจังหวัดน่านค่ะมีการส่งเสริมคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐนะคะมีการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรภาครัฐส่งเสริมคุณภาพในการบริหารจัดการภาครัฐเพื่อเป็นการยกระดับการบริการพี่น้องประชาชนค่ะ นายวิบูลย์แววบัณฑิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะคะเปิดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพและส่งเสริมคุณภาพการบริการจัดการภาครัฐเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจพัฒนาศักยภาพและส่งเสริมการบริหารจัดการภาครัฐให้แก่บุคลากรของหน่วยงานรัฐโดยมีผู้แทนส่วนราชการหน่วยงานราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดน่านกว่า 250 คนเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะคะทางนี้ก็เพื่อเป็นการเพิ่มขีดความสามารถของข้าราชการและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานรวมทั้งเพิ่มศักยภาพของส่วนราชการในจังหวัดน่านค่ะ
โดยกิจกรรมค่ะก็มีทั้งการบรรยายให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติในการส่งเสริมนะคะในการส่งเรื่องให้พนักงานอัยการดำเนินคดีการควบคุมภายในสำหรับหน่วยงานของรัฐตามหลักเกณฑ์กระทรวงการคลังว่าด้วยมาตรฐานและหลักเกณฑ์ปฏิบัติการควบคุมภายในสำหรับหน่วยงานของรัฐพุทธศักราช 2561 และการพิจารณาของทางราชการตามพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการพุทธศักราช 2558 โดยสำนักงานคลังจังหวัดน่านและศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดน่านส่งวิทยากรร่วมบรรยายให้ความรู้ในครั้งนี้ค่ะ